สวัสดีครับผมเพชรนะครับ วันนี้ผมพาชมที่ดินโฉนด แปลงเล็กนะครับสิบสี่ไร่หนึ่งงานยี่สิบตารางวา นะครับ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนหลวง ถนนลาดยางนะครับถนนดำ ถนนหลวงชนบทนะครับ ถนนเส้นนี้เนี่ยเชื่อมต่อถนนสายสามสามสาม ด้านนี้นะครับจากแปลงที่ดินไปถึงถนนสายสามสามสามเนี่ย สองกิโลเมตรนะครับ ถนนเส้นนี้ผ่านหน้าที่ดินนะครับตรงนี้หน้าที่ดินนะครับ หน้าที่ดินกว้างห้าสิบห้าเมตรนะครับจากจุดตรงนี้นะครับ มาทางด้านนี้นะครับกว้างห้าสิบห้าเมตรนะครับ ลึกเข้าไปประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับที่ดินแปลงนี้ หันหน้าไปทางทิศตะวันตก เฉียงเหนือนะครับ แล้วก็ถนนเส้นนี้เนี่ย เชื่อมกับแหล่งท่องเที่ยวของ จังหวัดอุทัยธานีนะครับ วิวเขาที่เห็นก็คือวิวเขาบางแกก เขาปลาร้าหุบป่าตาดนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีบ้านชายเขาสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยนะครับจากแปลงที่ดินนะครับไปถึงหุบป่าตาดยี่สิบสองกิโลเมตร อขอโทษทีครับจากแปลงที่ดินเนี่ยไปถึงหุบป่าตาดนะครับ สิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ จากแปลงที่ดินนะครับไปเทสโก้โลตัส อำเภอหนองฉางนะครับประมาณสิบห้ากิโลนะครับ อันนี้ผมให้ดูแปลงที่ดินนะครับ ปัจจุบันที่ดินว่างเปล่านะครับไม่ได้ไม่ได้ทำอะไร นะครับ ที่ข้างเคียงนะครับเขาจะเปิดเป็นทางตรงนี้เข้าไป อันนี้ทางนี้ไม่ไม่ได้อยู่ในที่ดินนะครับเป็นเข้าไปในบ้านชาวบ้าน นะครับที่ดินก็คือหน้ากว้างตามนี้นะครับ จากจุดที่ผมยืนตรงนี้นะครับ กว้างไปประมาณห้าสิบห้าเมตรนะครับลึกสี่ประมาณสี่ร้อยเมตรเข้าไปด้านในนะครับ ที่ดินถือว่าสวยนะครับ ติดถนนดำถนนลาดยางนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหาที่ดินแปลงไม่ใหญ่มาก แล้วก็ติดถนนดำนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงนะครับที่ดินแปลงนี้ไร่ละ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน นะครับถือว่าไม่แรงเลยนะครับแล้วก็ใกล้แหล่งท่องเที่ยว นะครับลูกค้าท่านใดชอบนะครับติดถนนลาดยางเนี่ยก็สามารถที่จะ ทำอะไรได้หลายอย่างนะครับแล้วก็ด้านยาวด้านลึกก็สามารถที่จะทำเป็นโคกหนองหนองนาทำเป็นสวนได้ นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูภาพมุมสูงกันนะครับว่าที่ดินแปลงนี้เนี่ยสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาอีกครั้งนะครับ เอ่อเมื่อสักครู่เราได้ดูภาพมุมสูงกันไปแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นแปลงสวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ แล้วก็ แปลงไม่ใหญ่ราคาไม่แรงนะครับ ที่ดินติดถนนหลวงถนนลาดยางสายชนบทนะครับ วิวเขาที่เห็นคือวิวเขาหุบป่าตาดเขาบางแกกนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็โทรมา สอบถามนะครับนัดดูที่ดิน นะครับตามเบอร์โทรแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนะครับสวัสดีครับ